เอ้ามายังไงเนี่ยฮะมาแต่วันเลยนะเนี่ย ฮะ โอ้ย ยังไงเนี่ยมาแต่วันเลย ไหนไหน อะไรเนี่ยโหกินอาหารแมว เฮ้ยเฮ้ยเจ๊จะแตกจะแตก จะแตกจะแตก ฮะฮะฮะ อู้ ยังไงเนี่ยยังไงเนี่ยค่อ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 ยลูก ค่อยค่อยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยเฮ้ย ยังไงยังไงเนี่ยฮะ ค่อยค่อยค่อยโอ้ย ยังไงเนี่ย ค่อยค่อยค่อย ไปไงไปไงเนี่ยเอาเอาเอา เฮ้ย อุ้ย เอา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 ยังไงเนี่ยยังไงเนี่ยฮะ ไปยังไงเนี่ยไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวหักเดี๋ยวหักค่อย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลังน้ำหักมาเบาเบา อุ้ยมายังไงเนี่ยเฮ้ยดูดิดูดิ ดูดิโอ้ ไงเนี่ย ฮะ ไปไงเนี่ย ไม่มาแต่วันไหนวันเนี้ยมึงช่วย ฮะมาแต่วันเนี่ยฮะ เจ้าที่ไปไหนเนี่ยเจ้าที่ หายยัง ฮะ โอ้ ไปไหนนู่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 น มาแต่วันเลยวันเนี้ย เอาเอา เอาเอา ฮะ ไปไหนเนี่ยไปไหนเนี่ย เอาเอา เอา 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 เนี่ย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  ดูดิดูดิ เอาเอาเอาเท่เลยเท่เลย ยืนเท่เลย